<laughs> หัวลำแต่ว่าเดียว <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่ๆขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ พี่สันติบอกว่าสวัสดีพี่เพนด้วยครับผม สวัสดีแม่อ้อขอบคุณค่ะพี่เพน199ใจขอบคุณค่ะขอบคุณหัวใจมากมายนะคะขอบคุณมากๆค่ะ พี่สันติบอกว่านะคะพี่สันติบอกว่านะคะสวัสดีแม่ทิพย์มาทำออนไลน์นะคะไลฟ์เสาร์อาทิตย์นะคะ 11 นาฬิกานะคะ พี่เพนบอกว่าสวัสดีพี่สันตินะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะ2 วัน